หากย้อนไปเมื่อปี 2563 เมื่อช่วงกลางปีนะครับ ประเทศไทยเราเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 อย่างหนักหน่วงครับ เมื่อเกิดวิกฤตโรคระบาดขึ้นนะครับ แน่นอนว่าปัญหาที่ตามมาคือปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยนะครับ เจลแอลกอฮอล์ รวมไปถึงถุงมือยาง อุปกรณ์ทางการแพทย์หลายอย่างครับ ปรากฏว่า ขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์ขึ้นมาเนี่ยครับ ก็แน่นอนครับว่าเกิดการทุจริตขึ้นนะครับ ในส่วนของอคส.หรือว่าองค์การคลังสินค้านะครับ มีการทุจริตถุงมือยางเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมูลค่าความเสียหายเนี่ยก็ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการไปพบพิรุธหลายอย่าง มีเจ้าที่เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ มีมตินะครับ โดยมีทางอคส.หรือว่าองค์การคลังสินค้านะครับ ให้ไล่ออกนะครับ เจ้าหน้าที่ 3 รายครับ ให้ไล่ออกจากราชการพร้อมสั่งชดใช้ค่าเสียหายที่มีมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาทนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะครับ ทางนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการพิจารณาความผิดทางวินัยกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้าหรือว่าอคส.นะครับจำนวน 3 รายนะครับ ที่เข้าไปเกี่ยวข้องในการ ทุจริตจัดซื้อจัดหาถุงมือยางนะครับ แล้วก็ต่อมาถูกทางอคส.เนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาการจัดซื้อถุงมือยาง 500 ล้านกล่อง มูลค่ากว่า 112,500 ล้านบาทนะครับ ซึ่งโดยเป็นไปโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับ ทั้ง 3 รายนี้ก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ คือพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์พุทธิยาวัฒน์นะครับ เป็นอดีตรักษาการผอ.องค์การคลังสินค้านะครับ นายเกียรติขจรแซ่ไต่นะครับ เจ้าที่บริหารระดับ 8 นะครับ แล้วก็นายมูรธาธรคำบุตร เจ้าที่บริหารระดับ 8 เช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนนะครับว่าถูกทางบอร์ดหรือว่าองค์การคลังสินค้านะครับ ชี้มูลความผิดในเรื่องการจัดซื้อจัดหาถุงมือยางนะครับ ที่มิชอบด้วยกฎหมายนะครับ โดยนายเกรียงศักดิ์ประทีปวิสรุตนะครับ ผู้อำนวยการอคส.คนปัจจุบันหรือว่าผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าแจ้งว่ามีความชัดเจนนะครับ คณะกรรมการทั้ง2ชุดที่มีการแต่งตั้งขึ้นมานะครับ ว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้จ่ายค่าเสียหายแล้วก็ในราคาเท่าไหร่ในวงเงิน 2,000 ล้านบาทนะครับ รวมค่าดอกเบี้ยและรวมค่าอื่นๆแล้ว ซึ่งคณะกรรมการก็ชี้โทษทางวินัยได้ข้อสรุปครับว่าให้ชี้มูลความผิดโดยให้ไล่ออกจากราชการนะครับข้าราชการทั้ง 3 คน และหลังจากผู้อำนวยการอคส.นำความเห็นเข้าสู่บอร์ดผู้บริหารเนี่ยก็จึงจะเป็นข้อยุตินะครับ ขณะที่ทางนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยเปิดเผยครับว่าได้สั่งการให้ดำเนินตามกฎหมายให้ถึงที่สุดนะครับ โดยคาดว่าหลังจากนี้คณะกรรมการชี้ความผิดทางละเมิดกฎหมายก็จะชี้มูลความผิดตามมาว่าใครจะต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นมูลค่าเท่าไหร่ โดยเร็วสำหรับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เนี่ยนะครับ ก็ได้ดำเนินการตรวจสอบอยู่แล้ว ส่วนใครจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ยอาจจะต้องถูกชี้มูลความผิดและชดเชยอย่างไร ก็เป็นหน้าที่และขั้นตอนของปปช.ต่อไปนี่นะครับ สำหรับการทุจริตโครงการจัดซื้อถุงมือยางขององค์การคลังสินค้านะครับจำนวน 500 ล้านกล่องวงเงินกว่า 112,500 ล้านบาทนะครับ เมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับนายประเสริฐจันทรรวงทองสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ย อภิปรายกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับและก็นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่กำกับดูแลองค์การคลังสินค้าเนี่ยครับว่าปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับก็มีขั้นตอนหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพบพิรุธการทุจริตเมื่อปี 63 นะครับพบว่าเงินเนี่ยหายไปจากบัญชีกว่า 2,000 ล้านบาท พร้อมกับมีการ โอนไปให้ทางบริษัท Golden Glove นะครับซึ่งบริษัทที่ผลิตถุงมือยางนะครับต่อมาทางองค์การคลังสินค้าก็ได้ระงับคำสั่งการสั่งซื้อขายถุงมือยางที่พบการทุจริตดังกล่าวนะครับหลังจากพบว่าไม่ผ่าน การอนุมัติจากคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดอคส.นะครับเป็นการจัดซื้อจัดหาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ หลังจากนั้นก็มีการแจ้งไปที่ DSI นะครับแจ้งความเอาผิดกับทาง DSI แล้วก็ปปงนะครับพร้อมกับส่งเรื่องให้ทางปปช.ดำเนินคดีต่อไปครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีการจัดซื้อจัดหาถุงมือยางที่มีการทุจริตเกิดขึ้นในองค์การคลังสินค้าครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ